สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาวัด ตัวนะคะ วันนี้ก่อนอื่นเราก็จะมาหาตำแหน่งเอวค่ะ เอวอยู่ตรงไหนคะ เอวอยู่ประมาณสะดือนะคะ อยู่ระหว่างใต้ชายโครงหรือซี่โครงซี่สุดท้ายถึงเหนือกระดูกเชิงกรานบริเวณที่ไม่มีกระดูกส่วนนี้นะคะ เป็นชั้นไขมันล้วนๆนะคะ ยิ่งกระเป๋าตังหนัก ไขมันก็จะยิ่งพอกพูนสะสมบริเวณนี้หนักมากนะคะ ตรงนี้นะคะสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงหาจุดที่สมดุลเป็นเอวได้นะคะ แต่ที่เบนใช้อยู่ก็คือเบน ใช้เอวเป็นเกณฑ์นะคะ เอวใช้เอวเอ้ยใช้สะดือ ใช้สะดือเป็นเอวนะคะ ที่เบนใช้อยู่แล้วก็ ไม่มีผิดพลาดนะคะ ไม่มีคลาดเคลื่อน แต่ก็ต้องดูหุ่นอีกทีนะคะ ถ้าเกิด มี มีมาก็มีมาเรื่อยๆนะคะ ลูกค้าที่แบบด้านตัวด้านบนสูง เป็นคนสูงชะลูด เป็นหุ่นดีค่ะ เออเขาชอบ อ่าเขาชอบเอวตรงที่จุดที่คอดที่สุดก็คืออยู่เหนือสะดือประมาณสองเซนเนี่ยนะคะ คนประเภทที่ตัวลำตัวสูงเนี่ยคือได้ เพราะ แต่ถ้า ได้เส้นนี้คือว่า จุดที่คอดที่สุดของเอว จุดที่คอดที่สุดคือเอวนะคะสำหรับคนที่ลำตัวด้านบนสูงเนี่ยก็คือโอเค แต่ถ้าเป็นคนตัวเตี้ยตัวล่ำอย่างเบนเนี่ยเป็นแบบ ล่ำบึกล่ำบึกอย่างนี้นะคะ ก็ไม่ก็คือไม่สูงเลยนะคะ ถ้าจะเอากำหนดให้ส่วนที่เล็กที่สุดเป็นเอวนะคะ จะเห็นได้ว่าเส้นเอวกับเส้นอกเนี่ยมันอยู่ใกล้กันเกินไป แล้วเวลาเราไปตัดต่อทำเป็นชุดติดกัน เกาะอกแล้วก็กระโปรงอย่างเงี้ยนะคะ สมมุติเราเห็นได้ว่าตัวเสื้อนั้นมันสั้น มันดูสั้นมันดูตันนะคะ ขาอาจจะดูยาว แต่ว่าตัวสั้นเนี่ยดูแบบดูไม่สมส่วนนะคะ เราก็เลยปรับลงปรับเส้นลงให้ ให้มัน balance เราเราจะไม่เราจะไม่เอา จุดที่คอดที่สุดเป็นเอวเสมอไปนะคะ เราก็ปรับลง ปรับขึ้นปรับลงได้นะคะ แล้วแต่สัดส่วนของแต่ละคนนะคะ แล้วเออเบนขอ เท้าความถึงคลิปคลิปยุคต้นๆของเบนนะคะ ที่เบนบอกว่า ส่วนที่คอดที่สุดเป็นเอวนะคะ แล้ววันหนึ่ง คือเราเรียนในโรงเรียนอ่ะ ก็คือส่วนที่คอดที่สุดเป็นเอวใช่ไหมคะ แต่พอเวลาเรามาทำงานจริงแล้วนะคะ เราได้เจอกับลูกค้าที่หุ่นแปลกๆนะคะ อย่างเช่น อย่างนี้เป็นต้นคือลูกค้ามีพุงนะคะ ลูกค้ามีอันจะกินนะคะ ส่วนที่คอดที่สุด ถ้าบอกว่าส่วนที่คอดที่สุดเป็นเอวนะคะ ก็ตรงนี้เลยค่ะ ตรงใต้นมเลยค่ะ ส่วนที่คอดที่สุด แล้ววันนั้นเบนก็วัดใต้นมจริงๆนะคะ เป็นคนซื่อ เป็นคนเอ่อ เคารพเชื่อฟังคำสอนของครูบาอาจารย์ไม่กล้าคิดอะไรแปลกใหม่นะคะ ก็ตรงนี้เลยค่ะ เอว <laughs> อยู่ใต้นม ตายแล้วนะคะ แล้วลูกค้าคนนั้นก็หายไปเลยนะคะ หายไปกับชุดนั้น ทีนี้ก็ประสบการณ์ได้สั่งสอนเราแล้วงานได้สั่งสอนเรานะคะ ก็ ตอนนี้ก็คิดใหม่ทำใหม่ค่ะ เพื่อไทยทุกคน ก็คือเอวเขาก็อยู่ เอาเบนก็เอาประมาณสะดือนะคะบริเวณสะดือเลยนะคะ ทีนี้เราแบบเริ่มมีวิชามารแล้ว เรารู้แล้วว่า เนี่ย ถึงส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เล็กข้อที่สุดก็ไม่ใช่เอวนะคะ เอวอยู่ตรงนี้ แล้วก็วัดตรงนี้ค่ะ ส่วนตรงนี้เราอยากจะเก็บให้เขาโค้งเว้าเร้าใจเนี่ย เราค่อยไปเก็บทีหลังนะคะ ด้วยการเก็บเว้าด้านข้าง แล้วก็ทำเกล็ดด้านข้างอย่างนี้นะคะ โอเค เรื่องเอวน่าจะเคลียร์แล้วนะคะ โอเคค่ะ ยาวหน้า ยาวหน้านะคะ ว่ายาวหน้าเราก็ วัดจากปุ่มคอหน้าหรือปุ่มไหปลาร้านะคะ ถึงเอว เราจะอ่านค่าที่ ด้านล่างของเส้นเทปนะคะ แล้วก็เบนก็เคยมีคำถามค่ะว่า ตรงนี้ค่ะ วัดจุดไหน วัด ชิดคอหรือวัดกลางปุ่มไหปลาร้าหรือจะวัด ต่ำจากไหปลาร้าลงมาคะ นะคะ คำตอบก็คือวัดตรงไหนก็ได้ค่ะ เพียงแต่ว่าเราต้องจำจุดที่เราวัดเอาไว้ ค่ะ อย่างสมมุติว่าเราจะไปวัดอกสูง อย่างนี้ค่ะ เราก็ต้องมาวัด มาวาง ปลายสายวัดที่ตำแหน่งเดิมเพื่อไม่ให้มันคลาดเคลื่อนนะคะ อันนี้เพื่อ เพื่อไม่ให้มันคลาดเคลื่อนเนี่ยเบนก็จะวัดอกสูงเลยแล้วกันนะคะ เนี่ยแล้วก็เบี่ยงสายวัดไปทางนี้ เพื่อที่ปลายสายวัดจะได้อยู่ตำแหน่งเดิม แล้วเราก็ เล็งดูนะคะ จุดที่นูนที่สุดของ ยอดอก ไม่ต้องเป็นหัวนมก็ได้ค่ะ เพราะว่าเราไม่สามารถมองเห็นหัวนมเขาได้นะ แล้วก็เล็งๆดูค่ะ จุดที่สูงที่สุด แล้วเราก็อ่านค่า อ่านตัวเลขนะคะ พัชเชยอยากอยากจาม นะ ยาวหน้า ยาวหน้าอกสูงอกห่าง ต่อมาอกห่างนะคะ อกห่าง เรามาเริ่มต้นที่ เลขสิบหรือเลขยี่สิบ ก็ได้นะคะ ทำไมต้องมาเริ่มต้นตรงนี้ เพราะว่าเราจะ เราจะ เราจะไม่อย่างนี้ เราจะไม่คลึงบนหัวนมของลูกค้านะคะ จะเป็นการเสียมารยาท เราจะเล็งห่างๆค่ะ แล้วก็เล็งด้วยสายตานะคะ เริ่มจาก เลขสิบ ตรงนี้ก็ ยี่สิบเจ็ด หักออกไปสิบก็เป็น สิบเจ็ด ก็ผู้หญิงคนนี้ก็มีอกห่างที่ สิบเจ็ด เซนนะคะ ผ่านไปแล้วสำหรับอกห่าง ทีนี้อกลึกรวม อันนี้เป็นเทคนิคของพี่ ที เจ แจนนะคะ ให้เครดิตไว้ตรงนี้ อกลึกรวมนะคะ เราวางปลายสายวัดที่ จุดยอดอก หรือจุดที่นูนที่สุดของหน้าอกนะคะ แล้วก็มาอ่านค่าที่สายวัดอีกด้านหนึ่งนะคะ บริเวณจุดที่นูนที่สุด อันนี้จะเป็น เวลาเราทำแพทเทิร์นเราเอาอันนี้เอาเอาค่าตัวนี้ไปทำเราจะได้ตำแหน่งบล็อกนมที่แม่นยำมากขึ้นมากกว่าการวัดเพียงอกสูงเพียงอย่างเดียวนะคะ ซึ่งมันอาจจะคลาดเคลื่อนได้นะคะ อกลึกรวม ต่อมานะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคของพี่ ที เจ แดนอีกนะคะ หรือพี่เตือนใจนะคะ เนี่ยค่ะ ให้วางปลายสายวัดที่กึ่งกลางไหล่กลางเกล็ดไหล่นะคะ พาดลงมายังปลาย อ๋อพาดลงมาบนนะคะบนยอดอกนี่นะคะ แล้วก็ใต้ฐานนมเนี่ยนะคะ ใต้ฐานอก ใต้ฐานฐานทรงเนี่ยนะคะ แล้วเราก็มาอ่านค่าที่ยอดอก อ่านค่าที่ยอดอก แล้วก็อ่านค่าที่ใต้ ใต้อกนี้นะคะ อันนี้ก็เวลาไปทำแพทเทิร์นเนี่ยเราจะได้ตำแหน่งบล็อกนมที่แม่นยำอีกนะคะ และทีนี้ถ้าเป็นจัมสูทนะคะ จัมสูทก็คือการนำกางเกงมาต่อนะคะ เป็นชุดติดกัน ถ้าเป็นกระโปรงเรียกเดรส ถ้าเป็นกางเกงมาต่อเรียกจัมสูทนะคะ เราก็วัดลงมาถึงตำแหน่งที่เราจะตัดต่อกางเกงนะคะ ดูว่าตำแหน่งไหนเหมาะสม เพื่อไม่ให้มันแบบกระเดิดลอยขึ้นมา มันจะดูตลกหรือเปล่านะคะหรือถามลูกค้าก็ได้ค่ะว่าคุณลูกค้าต้องการที่จะให้มีเส้นตัดต่อตรงไหนคะชอบสูงหรือชอบลึกชอบบริเวณไหนนะคะแล้วอันนี้เราก็มาร์กไว้เลยนะคะ อ่านตัวเลขได้เลยนะคะ อันนี้จะเพิ่มความแม่นยำมากขึ้นค่ะทีนี้ก็วัดรอบอกอ๋อวัดอกสูงก่อนนะคะ ไม่ใช่ รอบอกบนค่ะ รอบอกบนค่ะ อันนี้เราถ้าเราจะไปด้านหลังเราก็เดินวนลูกค้านะคะ เราไม่ควรจับลูกค้าหมุนไปหมุนมานะคะ เดี๋ยวเวียนหัว โอเค แล้วสายวัดก็ให้ขนานตั้งฉากกับพื้นนะคะ ขนานเป็นเส้นตั้งฉากกับพื้นไม่ให้อยู่อย่างนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้เส้นที่กว้างใหญ่โตมโหฬารบานมโหรี แล้วชุดเราของเราก็จะไม่พอดีนะคะ วัดพอดีไม่ต้องสอดนิ้วก็ได้ค่ะ ถ้าเราจับสายวัดได้ ถ้าเราจับไม่ได้เราก็ต้องสอดนิ้ว อันนี้ก็ วัดผ่านหัวนมนะคะ หรือจุดที่สูงที่สุดเล็งดูนะคะ ด้านหลังก็ให้สายวัดขนานกับพื้นเหมือนเดิมนะคะอันนี้วัดรอบอก ต่อมาก็วัดรอบใต้อกนะคะ ก็สายวัดด้านหลังก็ขนานกับพื้น เดี๋ยวให้ พี่เขาตัวลื่นนะคะ ไม่รู้ทาครีมอะไรค่ะ นะคะ สายวัดก็ขนานกับพื้นนะคะ ต่อมา ยาวหน้าวัดไปแล้วใช่ไหม เอามาวัดยาวหลังค่ะ ยาวหลังนะคะ ก็เริ่มต้นที่ นะเริ่มต้นยาวหลังนะคะ วัดที่ ปุ่มไหล่หลัง ปุ่มคอหลังนะคะ เราสังเกตดูเราจะเห็นลูกๆตรงนี้ หรือถ้าเราไม่เห็นนะเราก็ให้ลูกค้าใส่สร้อย หรือวางสายวัดท่าไปอย่างนี้นะคะ เราก็จะเห็นไอ้เป็นลูกๆกลิ้งๆอยู่นะคะคลำดู ตรงนี้ค่ะ ก้มดูนะคะ จะเห็นเป็นลูกๆ อันนี้ก็คือปุ่มคอหลังค่ะ เราก็วัด ปุ่มคอหลัง ถึงเอวนะคะ อ่านค่าที่ด้านด้านล่างของเส้นเทปค่ะ ทีนี้วัด บ่าหน้าบ่าหลัง บ่าหน้าก็คือตรงนี้ค่ะ บ่าหน้า โทษนะคะ เส้นสิ้นสุดรอยพับแขน เส้นเส้นสิ้นสุดรอยพับแขน ตรงนี้ค่ะ แล้วก็มาอีกข้างหนึ่งเส้นสิ้นสุดรอยพับแขน ตรงนี้คือบ่าหน้าค่ะ เหงื่อโชกเลยค่ะ บ่าหน้า บ่าหลังก็เหมือนกันค่ะ บ่าหลัง ก็เส้นสิ้นสุดรอยพับแขนด้านหลังนะคะ ตรงนี้นะคะ บ่าหลัง แล้วก็วัดรอบโอบไหล่ ก็วัดผ่าน เส้นบ่านะคะ วัดผ่านเส้นบ่าวัดรอบที่เป็นแบบเสื้อโอบไหล่อะค่ะ เมื่อ <coughs> I love you เมื่อสองสามปีที่แล้วฮิตมากพอดีไปกินน้ำเย็นมาแล้วไอ เนาะ อืม เสื้อโอบไหล่นะคะ เอาไว้ทำแพทเทิร์นเสื้อโอบไหล่ เราก็เอาไว้เช็คเพื่อความแม่นยำ ต่อมา วัด ไหล่รวม ไหล่รวมแล้วก็วัดปลายไหล่ถึงเอาวัดมาโอบเอาตรงนี้ค่ะ โอบเอา ปุ่มคอหลังนั่นนะคะ โค้งมาเลยค่ะ มาถึงปลายไหล่อีกด้านหนึ่งนะคะ ปลายไหล่คือตรงไหน ปลายไหล่ ปุ่มไหล่นะคะ เรายกแขนขึ้น เราก็จะเห็นจุดที่มันบุ๋มบุ๋มลงไปนะคะ อันนี้เรียกว่าปุ่มไหล่ นะ นี่นะคะคือปุ่มไหล่ ก็คือเขาจะ เนี่ย ตรงนี้คือบ่าหน้า เวลาทำแพทเทิร์นเราก็จะโค้งแขนมาอย่างนี้ จึ๊ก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 มา โค้งมาอย่างนี้ นะคะเอารูปร่างเขาก็จะเป็น shape เป็นตัว V นะคะเป็น shape มาอย่างนี้แต่ถ้าเราไปเจอลูกค้าที่ มีอันจะกินนะคะเอาแขนตรงนี้มีเนื้อเยอะๆแล้วปุ่มไหล่เขาแบบอยู่ลึกเข้ามาเพราะว่า เนื้อเนื้อมันดันเข้ามาใช่ไหมมันก็ เราก็ต้องปรับ โดยขยับออก ขยับออกให้เขา หาจุดที่สมดุลนะคะ ถ้าเกิดเจอคนที่เนื้อเยอะๆอย่างเงี้ย สมมุติ <laughs> ทีนี้ แล้วปุ่ม จุดตรงนี้ค่ะจุด บ่าหน้านะคะถ้าสวนะคะสวเขาจะมีปีกนางฟ้านี่เขาจะบินได้เขาเตรียมตัวจะบินแล้วเขามีปีกนางฟ้าตรงนี้เป็นก้อนเลยนะคะเป็นก้อนๆ ส่วนใหญ่เบนจะไม่ค่อยเจอแต่ก็เคยเจออยู่นะคะแต่น้อยมาก เขาจะมีตรงนี้เป็นก้อน เราก็ไม่ต้องไปวัดตามความจริงนะคะเราก็ต้องช่วยเหลือเขาค่ะศัลยกรรมให้เขานะคะโดยการวัดเข้ามาเอาเอา ที่แบบว่าเรามองดูแล้วว่าสวยนะคะแล้วก็วัดเข้ามาให้เขา เพื่อที่จะเอ่อเราก็เล็งจุดนี้มา ว่าตรงไหนมันสมควร นะคะเราเราศัลยกรรมให้เขาเลยนะคะแล้วก็เอาเข้ามา เพื่อที่จะเก็บก้อนนี้นะคะเราก็จะไม่ วัดตามความจริงแบบเพลก็ปล่อยมันเพลเอาไม่เอานะคะเรา เข้ามา เอาเข้ามา จะทำอะไรของเธอเนี่ยเบญญาภา ค่ะ ปุ่มไหล่ ไปแล้วอะไรต่อ ตะเข็บไหล่ไหล่รวมแขนหนา ตะเข็บไหล่ไปแล้วไหล่รวมวัดเอ้ยตะเข็บไหล่ยังตะเข็บไหล่ค่ะก็วัดจาก ฐานคอไปถึงเส้นปุ่มไหล่นะคะ เนี่ยฐานคอก็คือ เนี่ยจิกก่อน ไปถึงปุ่มไหล่ เป็นได้สิบสองครึ่ง อืมแขนหนา แขนหนา เอาไว้ทำแขน นี่ค่ะอ่าวัดตรง บ่าหลัง บ่าหลังมาที่บ่าหน้า นะคะ เป็นแขนหนา นี่วัดบ่าหลังมาที่แขนหน้าเออวัดบ่าหน้ามาที่บ่าหลัง วัดแขนกันค่ะอืม ก็ วาง สายวัดที่ ฐานคอนะคะ ลงมายังปุ่ม ปุ่มไหล่ ตรงนี้ก็คือตะเข็บไหล่นะคะ ปุ่มไหล่ก็คือ ตรงนี้ค่ะ ฐานคอถึงปุ่มไหล่นะคะ แล้วก็มาที่ข้อศอก อ่านค่า มาที่ข้อมืออ่านค่านะคะ อันนี้คือวัดแขนยาวนะคะ วัดแขนยาวเราจะไม่เท้าสะเอวอย่างนี้ เราจะปล่อยแขนในอิริยาบถที่สบาย ก็คือมีการงอแขนเล็กน้อยอย่างนี้นะคะ นี่คือการวัดแขนยาว นะคะ ทีนี้เราจะมาวัดรอบข้อศอก รอบข้อศอกเราเราถึงจะเท้าสะเอว เท้าสะเอวคือเท้าที่สะโพก เท้าแบบนี้คือเท้าเอว แต่เท้าสะเอวคือเท้าสะโพกตรงนี้ คือเท้านิดนิดเท้านิดนิด แล้วก็มาวัดข้อศอก ทำไมข้าม วัดรอบรักแร้ก่อน รอบรักแร้ โดยวัดผ่านจุด ผ่านจุดนี้นะคะ ปุ่มปลายไหล่ นะคะ วัดผ่านปุ่มปลายไหล่แล้วก็ผลักสายวัดออกมา มาวัดโคนแขนหรือต้นแขนนะคะ วัดส่วนที่ นูนที่สุด ส่วนที่เป็นกล้ามนะคะ ส่วนที่ เราต้องวัดส่วนที่ใหญ่ที่สุดเสมอนะคะ ต้นแขน เสร็จแล้ว ต้นแขนหรือโคนแขนนั่นเองนะคะ แล้วก็วัดข้อศอก รอบข้อศอกนะคะ งอสายวัดเพราะว่าบางทีเราก็จะยกแขนกินข้าว ดื่มน้ำชา หรือยกมือว่าสวัสดีค่ะ การบินไทยและคุณเท่าฟ้า อะไรอย่างนี้ นะคะ เสร็จแล้วก็วัดรอบข้อมือนะคะ สำหรับชุดเจ้าสาวที่ใช้ผ้าตะข่ายหรือผ้ามุ้งนะคะ เราวัดรอบข้อมือตรงนี้เลย วัดพอดีเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นเสื้อสูท หรือเสื้อที่ จะให้มันถอดเข้าถอดออกได้เลยนะคะ เขาวัดรอบกำปั้น วัดรอบกำปั้นแล้วก็ถอดออก ถอดเข้าถอดออกได้ แต่ว่าถ้าเป็นชุดเจ้าสาวนะคะ เราจะทำซิปหรือทำกระดุม ทำกระดุม กระดุมเม็ดเม็ดเนี่ย เราก็วัด รอบข้อมือเลยนะคะ ก็จะมีกระดุมเรียง สวยงาม เดี๋ยวเรามาวัด วัดสะโพกกันนะคะ สะโพกก็คือ ส่วนที่ใหญ่ที่สุดของก้นหรือตูดนะคะ อันนี้ของแต่ละคนก็จะไม่เท่ากันนะคะ เราไม่เอาสิบสิบค่ะ เพราะแต่ละคน แล้วแต่แล้วแต่สรีระนะคะ ทีนี้พอเราได้เส้นนี้แล้วนะคะ เราก็ มาวัด ความยาวจากเอว เอาแขนออกเถอะ ความยาวจากเอวถึงสะโพกล่างนะคะ นะคะ เสร็จแล้วก็ มาวัด สะโพกบนนะคะ ของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันอีกนะคะ สะโพกบนก็อยู่ประมาณ อ๋อ บอกไม่ได้อะ อยู่กึ่งๆอะ ไม่ถึงกับกึ่งกลาง แต่เส้นสะโพกบนนี้ก็จะไม่ค่อย ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ ก็วัด สะโพกบนนะคะ แล้วก็ ความยาว จากเอว ถึงสะโพกบนนะคะ ทีนี้ เราก็ มาวัด รอบ รอบ มองไม่เห็นอะ เดี๋ยวเดี๋ยว วัดความยาวถึง อันนี้เป็นความยาวกระโปรงนะคะ ความยาวจากเอวถึงเหนือเข่า เหนือความยาวจากเอวเหนือเข่า แล้วก็เอวกลางเข่า แล้วก็เอวคุมเข่า แล้วก็เอว น่องนะคะ น่องคือตรงไหนคะ น่องก็คือตรงที่ใหญ่ที่สุดของน่อง นี่นะคะ ก็จะเป็นความยาวกระโปรง มันมองเห็นไหมคะ ก็เห็นเนาะ ตรงส่วนที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ใหญ่ที่สุดของน่อง ก็คือเวลาที่เราใส่กระโปรงใช่ไหมคะ กระโปรงก็จะคุมน่อง และส่วนที่เห็นด้านล่างนี้ก็จะดูขาเพรียวยาวนะคะ นี้ก็วัดความยาวจาก เอวหน้าถึงพื้น เอวหน้าถึงพื้นนะคะ แล้วก็เอวข้าง ถึงพื้นค่ะ แล้วก็ ด้านหลังนะคะ เอวหลังถึงพื้นค่ะ ถ้าลูกค้าใส่รองเท้าส้นสูงมาก็ให้ลูกค้าใส่รองเท้าวัดนะคะ แต่ถ้าเขาไม่ได้ใส่รองเท้ามา หรือเราไม่มีรองเท้าให้เปลี่ยนนะคะ ก็ถามว่าลูกค้าต้องการใส่รองเท้าสูงส้นสูงเท่าไหร่คะ ถ้าเกิดว่าสูง สองนิ้วครึ่ง เราก็บวกความยาวเข้าไป สองนิ้วครึ่ง หรือ สามนิ้ว สี่นิ้ว เอาตามที่ลูกค้าปรารถนาต้องการนะคะ อ๋อ ทีนี้เดี๋ยวขอเสริมอีกนิดนึงค่ะ อันนี้เราจะวัดไว้เช็คแพทเทิร์นนะคะ คือวัดเอว เดี๋ยว วัดเอวผ่านหัวนม ผ่านข้างคอหน้า แล้วก็มายังเอวหลังนะคะ อันนี้เราจะวัดไว้เช็คแพทเทิร์น นี่นะคะ พี่เขาตัวลื่นๆ ไม่รู้ใช้ครีมอะไรค่ะ นะคะ ตรงนี้คือ เสริมอีกนิดนึงนะคะ ตรงข้างคอหน้านี้นะคะ ตรงที่เราวัดตะเข็บไหล่นี้นะคะ ถ้าเราไม่รู้ตำแหน่ง เราก็ใช้สายวัดหรือสายสร้อยพาดนะคะ แล้วก็ วัดจากตรงนี้ จาก เส้นสายสร้อยนี้นะคะ มาถึงปุ่มไหล่ที่เรากำหนดไว้นะคะ นี่คือวิธีวัดตะเข็บไหล่ ต่อมาก็จะมี อันนี้เป็นเทคนิคของ พี ที เจ ฝากมาอีกนะคะ ก็เอวรักแร้หน้า เอวรักแร้หน้านะคะ อันนี้เอาไว้เช็ค pattern เสร็จแล้วก็เอวรักแร้หลังค่ะ เอาไว้เช็ค pattern นะคะ มีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้วเนาะ แล้วก็ วิธีบวกเวลาทำชุด ทำชุดเข้ารูปมากหรือทำโครงชุดราตรี ทำชุดราตรีนะคะ เป็นก็จะบวก บวกอกอยู่ สามถึงสี่ เซน ส่วนเอวไม่บวกค่ะ เอวพอดี สะโพกบวกสอง ทำไมถึงบวกสอง เนี่ยค่ะ เราวัดอย่างนี้ บีบไว้แล้วเราลองนั่งดูนะคะ ว่ามันจะออกมาอีกเท่าไหร่ โอเค เขาก็ออกมาสองเซนนะคะ ที่แรกวัดได้ แปดสิบหก นะคะ สะโพกเป็น แปดสิบหก พอนั่งลงแล้ว เป็น แปดสิบแปด นะคะ ก็เลยบวก อ่า บวกสอง บวกสองเซนนั่นก็คือฟิตกระชับ ฟิต ฟิตเข้ารูปนะคะ โอเค